บางคนก็ว่าสาหัสสากรรจ์ บางคนก็ว่าเป็นปีที่หนักหนา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ตำปลาส้มนะครับพี่น้อง ตำปลาแซลมอน <laughs> มันสีส้ม มื้อนี้ได้ผักกับผักแก้มกับผักพายน้อยครับ ผักกระจองน้อยนะ แช่ตู้เย็นละไอ้ใบเพิ่นจะเหี่ยวครับ เพราะว่าบ่ได้มัดปากถุงไว้ ฝั่งนี้ผมเด็ดใบออกเลย เหลือแต่ก้าน นี่ทีเด็ด มะระซิ่ง มะระซิ่ง มันหน่วยน้อยๆ ยาวๆ เลยครับ พุ้นนะ พอดีอ่อนๆ อันละคำเลย มาพี่น้องมา ขออนุญาตเบิ่งดู ตำนัวๆ เลยได้มื้อนี้ครับ ใส่น้ำตำปูร้า โอ้โห ตำปลาส้ม เฮ็ดเป็นตอนยาวๆ เลยมื้อนี้ครับ สะระแหน่หอมๆ มา คำเลย มาพี่น้อง นี่อย่าว่าของแซ่บ ชิ้นนี่งามคัก มา บาดนี้ครับ ป้าคัก <laughs> เข้าท่าพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้น้อยนะครับ เบิ่งครับ งามๆ เลย ป๊า พี่น้อง พอแล้วครับ ชิ้นงามๆ ยาวๆ เลยมื้อนี้ครับ มาฮ้องหยังเนาะบัดนี้ <laughs> น้องแมวน้อยครับ นั่งเล่นนำบ่าวแดง
กินแซลมอน
ตำปลาส้มเพิ่นว่า คักอีหลีพี่น้อง โดนๆ เทื่อครับ ตัวนี้เอาใบออก มันอ่อน มะระครับ ชิ้นเนี่ย งามครับ แซ่บเลยพี่น้อง <coughs> จิ้มน้ำจิ้มมันกินดุแล้วนะครับ จิ้มวาซาบิเอามาตำ <laughs> เสียงนก กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย เบิดละ <laughs> ตอนแรกลองเบิ่ง ครั้งแรกเลยกินดีๆ บ่คือพี่น้อง <laughs> แต่ตัวนี้ อื่นๆ อ่อนเบิด ครั้งแรกลองกินปลาแซลมอน ปลานี่ก็เป็นแนวนี้ผมว่า มีความรู้สึกเป็นแนวใดบุนี่ บอกบ่ถืก ครั้งแรก คือทรงอยากฮาก <laughs> เหมือนว่าเฮาจะอ้วกอยู่เรื่อยครับ พอครั้งที่สอง ครั้งที่สามแล้วนั่นแหละพี่น้อง มีอีกไหม เพิ่นว่า เพิ่นจึงว่าทุกอย่างมีครั้งแรกเสมอ เพิ่นว่า <laughs> แม่นความเพิ่นเนาะพี่น้อง เอา โดนๆ เทื่อนะครับพี่น้อง คักคือกัน เดินทางมาสิสิ้นปีอีกแหละ เพิ่นว่าเหลืออีกจักเดือนพี่น้อง 3 เดือนบ่ โอ้ บางคนก็ว่าสาหัสสากรรจ์ บางคนก็ว่าสิสิ้นปีแล้วยังบ่มีหยังเกิดขึ้น บางคนก็ว่าเป็นปีที่หนักหนานะครับผม หลายๆ อย่าง บ่ว่าจะเป็นทั้งหน้าที่การงานนะครับผม หรือว่าอุทกภัยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้อง สู้ๆ นะครับผม ชีวิตคนเฮามันต้องสู้นะครับผม มันต้องผ่านนะครับ แม้กระทั่งตัวบ่าวแดงเองก็คือกันนะพี่น้อง บางเทื่อก็บ่แม่นว่าสุขสบายอยู่ตลอดนะครับผม สุขสบายในที่นี้หมายถึงว่าบ่แม่นสุขสบายกาย สุขสบายใจนะครับผม ก็มีทั้งเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผม ก็มีทั้งบ่สบายคือกันนะครับผม ก็มีหลายๆ อย่าง บางเทื่อก็อาจจะบ่ได้เอามุมที่เป็นทุกข์นะครับผม <laughs> มานำเสนอพี่นำเสนอน้องเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งคลิปเบิ่งหยังกะเพื่อความบันเทิงนะครับผม สิ่งใดที่ พี่น้องเห็นพี่น้องเบิ่งแล้วบ่มีความสุข บ่าวแดงกะบ่ได้นำเสนอนะครับผม พยายามนำเสนอแต่สิ่งดีๆนะครับผม ให้พี่น้องคลายเครียด ให้พี่น้องกินข้าวแซ่บนะครับผม เมื่อยมาจากทำการทำงานนะครับผม เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผม นำพี่นำน้องอีกครั้งหนึ่ง บ่ว่าจะเป็นการอยู่การกินนะครับผม หรือว่าคำเว้าคำจาที่บ่สุภาพนะครับผม หรือว่าบ่เหมาะสมนะครับผม ก็ขอโทษขออภัยนำ ไผมักคลิปนี้นะครับผม พี่น้องบ่าวแดงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงขอพี่ให้น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คนนะครับผม นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้เงินหมื่นหายนะครับพี่น้อง ให้เงินแสนเงินล้านเข้ามาแทนที่ แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาพานนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ